คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่เต็มไปด้วยพลังงานในการลงมือทำและบุกเบิก อิทธิพลจากดาวศุกร์และดาวพฤหัสบดี จะนำพาโอกาสและความสำเร็จมาให้ โดยเฉพาะในเรื่องการงานที่ต้องใช้ความสามารถเฉพาะทาง อย่างไรก็ตาม ดาวเสาร์ที่เคียงดวงจันทร์อาจทำให้รู้สึกถึงความกดดัน หรือต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายที่ต้องใช้ความอดทน เป็นวันที่ควรใช้ความกล้าหาญและความเด็ดเดี่ยวอย่างมีสติ การงานมีเกณฑ์ได้งานที่ใช้ความสามารถเฉพาะทาง หรือได้รับมอบหมายโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่ต้องใช้ความรอบคอบในการเซ็นเอกสารสัญญาต่างๆ การเข้าหาผู้ใหญ่จะได้รับความเมตตาและสนับสนุน ควรระวังความใจร้อน หรือการปะทะคารมที่อาจเกิดขึ้นโดยไม่จำเป็น การเงิน มีโอกาสทางการเงินที่ดีเข้ามาจากความสามารถของตนเอง หรือการลงทุนที่วางแผนไว้ อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังการใช้จ่ายที่เกินตัว และหลีกเลี่ยงการให้ใครยืมเงินหรือค้ำประกัน ซึ่งเป็นคำเตือนสำคัญสำหรับผู้ที่ได้รับอิทธิพลจากดาวเสาร์ ความรัก คนโสด มีเกณฑ์ได้เจอคนใหม่ๆ ที่อาจเป็นคนที่มีประสบการณ์ชีวิต หรือเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหากแอบชอบใครอยู่ ควรกล้าที่จะบอกความรู้สึกออกไป เพราะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ คนมีคู่ ความสัมพันธ์มีโอกาสที่จะพัฒนาไปในทิศทางที่มั่นคงขึ้น หากมีการพูดคุยและแก้ไขปัญหาด้วยเหตุผล ควรลดทิฐิและรับฟังความคิดเห็นของกันและกัน เพื่อให้ความสัมพันธ์ราบรื่น สุขภาพ สุขภาพกายโดยรวมแข็งแรงดี แต่ด้วยนิสัยใจร้อนและดื้อดึง อาจส่งผลให้เกิดความเครียด หรืออาการเจ็บป่วยที่เกี่ยวข้องกับความตึงเครียดได้ ควรหาเวลาพักผ่อนและออกกำลังกายเพื่อระบายพลังงานอย่างเหมาะสม อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคอาจมาจากความใจร้อน ความดื้อดึง หรือการปะทะคารม นอกจากนี้ วันนี้เป็นดิถีอัคคนิโรธตกลงในน้ำ จึงควรหลีกเลี่ยงการเดินทางทางน้ำ หรือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับน้ำ เพื่อป้องกันเหตุการณ์ไม่คาดฝัน คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ การงานและการกระทำ ใช้ความสามารถเฉพาะทางให้เต็มที่ แต่ควรเพิ่มความรอบคอบในการทำงานและเอกสาร ฝึกการควบคุมอารมณ์ และลดความใจร้อนในการสื่อสาร การเงิน วางแผนการเงินอย่างรัดกุม และหลีกเลี่ยงการค้ำประกันหรือให้ผู้อื่นยืมเงินเด็ดขาด ความรัก เปิดใจรับฟังความคิดเห็นของคนรัก และใช้เหตุผลในการแก้ไขปัญหา สำหรับคนโสด ให้กล้าแสดงออก แต่ก็ต้องสังเกตความจริงใจของอีกฝ่ายอย่างถี่ถ้วน สุขภาพ หากิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายความเครียด เช่น การออกกำลังกายหนักๆ หรือการทำสมาธิเพื่อรักษาสมดุลทั้งกายและใจ